ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองค่ะของรายการคนไทยขอถามค่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะสามารถโทรเข้ามาร้องเรียนในรายการของเราได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้าค่ะหรือจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส หรือข้อความนั่นเองนะคะที่หมายเลข สี่หนึ่งสอง สามสี่หก ค่ะทางรายการนะคะจะนำเรื่องราวนะคะของท่านมาช่วยกันแก้ไขไปกับท่านชัชวาลคงอุดมค่ะสำหรับเรื่องร้องเรียนในช่วงนี้นะคะจากเมื่อวานค่ะที่ทางรายการเรานะคะได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องราคาค่าไข่ไก่ตกต่ำนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ค่ะท่านค่ะเราก็มีเรื่องร้องเรียนเช่นเดียวกันแต่เป็นปัญหาราคาตกต่ำราคายางนั่นเองนะคะเป็นความเดือดร้อนค่ะของเกษตรกรชาวสวนยางนะคะจากปัญหาราคาตกต่ำนะคะทั้งราคา น้ำยางสดและยางแผ่นดิบนะคะจากราคาค่ะที่ชาวเกษตรกรรมนะคะรับซื้อเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะตอนนี้ลดลงเรื่อยๆนะคะจนขณะนี้ค่ะราคายางแผ่นดิบนะคะที่พ่อค้าคนกลางรับซื้อจากเกษตรกรนะคะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัม เพียงกิโลกรัมละแปดสิบสามบาทเท่านั้นเอง นะคะแล้วก็น้ำยางสดค่ะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะถือว่าลดลงเกือบร้อยเลยนะคะค่ะก็อยากจะโทรมาร้องเรียนนะคะว่าตอนนี้มีปัญหามากเลยนะคะซึ่งค่ะมีตัวแทนนะคะชาวเกษตรกรค่ะจากจังหวัดสงขลานะคะคุณกาดบัณฑิตรามมากค่ะเป็นที่ปรึกษาสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแชทคุณคุณแพทครับและท่าน
ครับสวัสดี
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะค่ะคุณกาดบัณฑิตอยู่ในรายการคนไทยขอถามกับท่านชัชวาลและดิฉันอิสยลักษณ์นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะคุณกาดบัณฑิตคะจากการชุมนุมในวันนั้นนะคะที่ชาวบ้านไปชุมนุมเรื่องปัญหาราคายางตกต่ำค่ะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
คือจากกรณีราคายางตกต่ำเป็นระยะเวลาหลายเดือนติดต่อกันมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ทาง เกษตรกรชาวสวนยางได้ยื่นหนังสือถึงรัฐบาลจำนวนแปดฉบับนะครับ
ครับครับ
ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ยี่สิบสองธันวาคมนะครับสองห้าห้าสี่นะครับ
ครับ
ได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเราขอให้รัฐบาลใช้มาตรการแทรกแซงวิธีการไหนก็ได้นะครับ
ครับครับ
ให้ราคายางราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็เราขอทราบคำตอบวันที่หกธันวาคมวันหกมกราคม นะครับ
ครับครับ
แต่ปรากฏว่าวันที่หกมกราคมนี้ ไม่มีคำตอบจากรัฐบาลว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร
ครับ
ซึ่งในการยื่นหนังสือที่สองนั้นทาง เครือข่ายชาวสวนยางภาคใต้ก็ได้บอกแล้วว่าถ้าวันที่หกมกราคมห้าห้านั้น รัฐบาลไม่มีคำตอบให้เนี่ยเราจะดำเนินการวิธีการกดดันนะครับ
ครับครับ
ซึ่งในส่งแถลงการให้รัฐบาลด้วยนะครับในแถลงการบอกว่า ถ้าไม่ดำเนินการช่วยเหลือไม่มีคำตอบให้กับเกษตรกรเนี่ย ทางเกษตรกรจากสวนยางเนี่ยจะชุมนุมใหญ่แล้วก็เคลื่อน มวลชนไปบ้านนายกรัฐมนตรีจะนำน้ำยางไปตีหน้าบ้านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ด้วยนะครับ
ครับครับ
ถึงพอหลังจากไม่มีคำตอบทางพวกแกนนำและก็เครือข่ายศูนย์ยางภาคใต้ ก็ได้มีการชุมนุมตามแถลงการที่ส่งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่สิบมกราคมครับที่สี่แยกคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับ
ครับครับ
ก็คือจากภาพนะคะ คุณกาจบัณฑิตก็ได้ชี้แจงให้เราทราบว่ามีการไปชุมนุมร้องเรียนกัน
แล้วพอไปพอชุมนุมแล้วเนี่ยครับคุณกาบดิตครับตอนนี้รัฐบาลตอบตอบไหมครับ
นะคะ
วันนั้นรัฐมนตรีธีระ นะครับรัฐมนตรีเกษตรนะครับลงมาพร้อมด้วยรัฐมนตรีพรศักดิ์นะครับ
อ๋อครับครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าไม่มีอำนาจตัดสินใจนะครับแล้วก็ได้หารือประมาณสามชั่วโมงครับ
ครับ
แล้วก็รัฐมนตรีรับหลักการว่า จะนำเรื่องที่พูดคุยนะครับ นำเสนอเข้าคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธาน
ครับครับ
นะครับในวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบวันอังคารนี้นะครับ
ครับ
โดยจะใช้ ขออนุมัติวงเงินเพื่อซื้อยางจำนวนสองแสนตันในราคาที่ชี้นำตลาด โดยมีเป้าหมายที่ทำให้ราคายางเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นและมีเสถียรภาพในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมครับ
ต้องอย่างถือว่ามีเป้าหมายว่าจะต้องอย่างต่ำร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลนะครับ
ครับใช่ครับ
ครับครับ
โดยตั้งเป้าหมายว่าจะซื้อยางจำนวนสองแสนตัน
ครับ
และหลังจากชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติวันที่สิบเจ็ดแล้วจะนำเข้าสู่ครม.ในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าครับ
ครับ อ๋อยี่สิบสี่นี้นะครับ
ครับใช่ครับ
ครับครับ
อืม
ถึงที่นี้ จะได้หรือไม่ได้ตามที่ได้คุยกันตามบันทึกข้อตกลงที่จังหวัดสงขลาวันนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแต่จริงๆแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือวันนั้นนะครับ
ครับ
ตอนที่พวกเราเจรจากับรัฐมนตรีเกษตรอยู่นะครับ
ครับ
ได้มีรถ เก๋งนะครับ
ครับ
ยี่ห้อโตโยต้านะครับสีดำรุ่นวีออสนะครับหมายเลขทะเบียนกขเก้าเก้าสี่จังหวัดสงขลาครับ
ครับครับ
ขับมาทางเส้นทาง จังหวัดสตูลมาที่สี่แยกคูหาที่มีเกษตรกรชุมนุมอยู่นะครับ
ครับ
โดยจริงๆแล้วในการชุมนุมนั้นครั้งแรกนั้น เกษตรกรชุมนุมที่ป้อมตำรวจนะข้างข้าง ข้างข้างในทางนะครับนะ
ครับ
เราไม่ได้ปิดถนนนะครับแต่ว่าการเจรจาในล่าช้าประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับ
ไม่มีคำตอบให้เกษตรกรเลย
ครับ
เกษตรกรเลยจำเป็นต้องเคลื่อน มวลชนไปกดดันที่สี่แยกคูหา
อ๋อครับ
อำเภอรัตภูมินะครับ
ครับครับ
ชุมนุมอยู่ได้ประมาณชั่วโมงการเจรจายังไม่เป็นผลก็เลยมีการปิดที่สี่แยกคูหา
อ๋อครับ
ตอนนั้นประมาณห้าโมงเศษนะครับก็มีรถรถเก๋งโตโยต้าสีดำนี่นะ
ครับ ครับ
วิ่งมาแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงกราดใส่ผู้ร่วมชุมนุม ได้รับบาดเจ็บจำนวนแปดนายและมีตำรวจจราจรโดนเจ็บด้วยนะครับ
เหรอฮะ ครับครับ ครับครับ
ในที่พวกเราสงสัยคือตำวันนั้นตำรวจไปอารักขาไปดูแลความเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
หลายร้อยนายนะครับ
ครับ
แต่ปล่อยให้รถคนร้ายหนีไปได้
ฮะฮะ
นี่เป็นข้อกังขาของ ผู้ชุมนุมนะครับเพราะพวกเราไปเรียกร้องในความสงบครับ
ฮะแล้วตอนแล้วตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามจับกุมได้ยังครับ
ยังเลยครับเมื่อวันศุกร์ที่สิบสามเนี่ยพวกผมก็ได้ไปยื่นหนังสือกับประธานกรรมาธิการตำรวจ
ครับ
ของสภาผู้แทนซึ่งลงไปประชุมที่ภาคเก้าจังหวัดสงขลานะครับ
ครับครับ
ก็ยื่นหนังสือแล้วนะว่าเราต้องดำเนินการจับกุมไม่ได้โดยเร็ว
ครับ
ครับเพราะว่ากล้องวงจรปิดเขามีใช่ไหมครับท่าน
ครับครับ
ครับผม
อืม ก็คือจากการชุมนุมเนี่ยยังมี
ก็
รถเก๋งลึกลับเข้ามาทำร้ายผู้ชุมนุม
ก็ ยังไม่รู้ไงว่าเป็นฝ่ายไหน
อืม ว่าเป็นฝ่ายไหน
ก็ลำบาก
นะคะ
แต่ก็ยังไม่กล้าจะฟันธงเพราะเราไม่รู้ลึกๆจริงๆแต่ก็มันก็ต้องตำรวจก็คงต้องติดตามนะเพราะอย่างนี้ไม่ติดตามไม่ได้เสียหายตำรวจ
อืม ค่ะ อืม
อย่างที่คุณ
กาดบัณฑิตค่ะ
แม่กาบัณฑิตพูดมานี่คือตำรวจก็อยู่หลายร้อยนาย
หลายร้อยนาย ใช่ค่ะ แต่ว่าปล่อยให้ เอ่อ รถเก๋งเนี่ยหลบหนีไปได้อย่างไร อ๋อ เป็นปัญหาที่ชาวบ้าน
อาจจะ เราไม่เห็นเนี่ยเราไม่รู้ว่า
ค่ะข้อกังขาข้อหนึ่ง
ว่าถนนหนทางเป็นไงตอนนั้นใช่ไหมเราก็เลย ไป วิจารณ์ไม่ได้
อืม นะคะ
นะฮะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับคุณกาบบัณฑิตครับ
ครับผม
นะฮะอยากจะให้
ค่ะ
ให้ราคา
คืออยากจะให้
ราคา
ยางนะฮะ
รัฐบาลนะครับ
ยาง
ได้ร้อยยี่สิบอย่างต่ำนะครับ
คือวันที่สิบเจ็ดนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายธรรมชาตินะครับก็อยาก
ค่ะ
ครับ
ฝากถึงรองนายกรัฐมนตรีกิตติรัตน์ ณ ระนองนะครับว่าจะต้องช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางของประเทศไทยนะครับซึ่ง เป็นสัตว์เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยนะครับที่สร้างรายได้ให้ประเทศไทยนะครับก็อยากฝากว่า
ใช่ฮะ
ให้รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานนะครับ
ครับ
จะเร่งดำเนินการช่วยเหลือนะครับ
ครับ
แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรชาวสวนยางเพราะว่า หลังจากยางราคาขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ฮะ
ต้นทุนต่างๆก็เพิ่มขึ้นด้วยแต่หลังจากราคายางลดลงมาเหลือแปดสิบกว่าบาทเนี่ย
ครับ
ต้นทุนอย่างอื่นไม่ไม่ลดลงตามนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เกษตรกรชาวสวนยางต้องลำบากนะครับต้อง
อืม
ครับ
รับภาระในค่าใช้จ่ายตรงนั้น ก็อยากฝากว่าอย่างในรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะนายกรองนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เองก็ต้องให้ อำนาจประธานคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติคือรองนายกกิติรัตน์นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ดำเนินการช่วยเหลือเพราะพวกเราเองก็ไม่อยากจะมีการชุมนุมในครั้งที่สองนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องกราบขอโทษพี่น้องเจ้าที่ทางระหว่างจังหวัดสงขลาจังหวัดนครและจังหวัดสตูลด้วย
ฮะ
เพราะเรายื่นหนังสือถึงรัฐบาลถึงแปดครั้งแล้วนะครับ
ครับ
ไม่รับการแก้ไข ทำให้เราจำเป็นต้องใช้วิธีการกดดันนะครับตรงนั้นหวังว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเข้าใจในความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนยางด้วยนะครับ
อืม
ครับ
นะคะอ๋อ
ก็เชื่อว่าท่านรองนายกกิติรัตน์ท่านคงจะพยายามเต็มที่ฮะเพราะว่าตอนนั้นมันร้อยแปดสิบใช่ไหมฮะโลละ
คืออย่างนี้ครับท่านครับร้อยแปดสิบก็ไม่ต้องการนะครับแต่เราต้องการอย่างน้อยไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบนะเราจะสามารถอยู่ได้ครับ
ครับ อ๋อฮะร้อยยี่สิบ
อืม
ครับ
อยู่ได้นะครับ
ครับอยู่ได้ครับ
แต่แต่เมื่อก่อนมันเคยถึงร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ ถึงไหมฮะ
คือตอนที่ร้อยแปดสิบเราก็ได้กำไรเยอะครับ
ก็คือเมื่อ
ฮะ
แต่ถ้าตอนนี้มันอยู่ไม่ถึงเก้าสิบบาทนะครับท่านเราก็ขาดทุนนะครับ
ก่อนเคยรับ
ครับ
อืม
เพราะว่าพวกปุ๋ยพวกอะไรที่ใช้เกี่ยวกับยางมันก็ปรับราคาขึ้นใช่ไหมครับค่า
ครับ
ค่ะค่ะ
ครองชีพต่างๆมันก็สูงขึ้นนะครับ
ครับ
อืม นะคะก็คือค่าครองชีพก็สูงขึ้นและเกษตรกรก็ต้องใช้
ใช่
เอ่อซื้อของนะคะเพื่อ
ครับ
ครับของของขึ้นฮะพวก
มาทำยาง ใช่
พวก
นะคะ ก็ ทางคุณกาจบัณฑิตก็บอกว่าตอนนี้นะคะทางกกนยนะคะก็คือคณะกรรมการนโยบายยางพาราเนี่ยบอกว่า
ฮะ
จะนัดประชุมกันอีกทีวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะเพื่อจะหาแนวทางชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะทางประชาชนก็บอกว่าขอไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็ไม่เป็นไรขอหนึ่งร้อยยี่สิบก็ยังดีนะคะ
ร้อยยี่สิบ
นะคะ
ครับ
อืมนะคะ
เพราะว่าต้นทุนมัน
ต้นทุนในการผลิตสูงนะคะ
มันจะมันจะ อยู่ได้ในในระดับนี้
นะคะประชาชนบอกไม่ต้องหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบละกันนะคะเพื่อให้ประชาชนอยู่ได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณคุณกาจบัณฑิตมากนะค
อ่า
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวทางรายการเราก็เป็นสื่อกลางนะคะให้คุณกาจบัณฑิต
อืม
ร้องเรียนไปนะคะทางกนยนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอเวลานิดนึงวันที่สิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวก็จะมีแนวทางชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งร้อยยี่สิบจะได้หรือไม่นะคะ
รอเวลานิดนึง
นะคะเอาละค่ะท่านคะมาเป็นเรื่องนะคะทางรายการเราบอกว่ามีเรื่องโฟนอินมาจากท่านผู้ชมค่ะท่านคะเป็นสายด่วนตอนนี้เลยนะคะเป็นท่านผู้ชมจากจังหวัดเชียงรายนะคะค่ะชื่อคุณปณพัฒน์นะคะจะโฟนอินมาเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะสายด่วนเลยจากแม่สอดจังหวัดเชียงรายนะคะบอก
ไม่ใช่จังหวัดตากแม่สอด
แม่สอดนะคะจังหวัดตากนะคะค่ะกรณีเขาขับรถโดยสารแล้วก็โดนนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือพม่า
อืม อืมอืม
นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคุณปณพัฒน์กันดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะคุณปณพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอยู่ในรายการคนไทยขอถามค่ะกับท่านชัชวาลและดิฉันอิสยาลักษณ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณปณพัฒน์อยากจะร้องเรียนเรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คือตอนนี้นะครับรถรถทางตอนนี้ มีการเปิดด่านนะครับ
ค่ะ
แล้วที่
ค่ะคุณปณพัฒน์ค่ะรบกวนคุณปณพัฒน์เบาเสียง เบาเสียงทีวีนิดนึงนะคะปิดปิดไปเลยก็ได้นะคะคุณปณพัฒน์คะเดี๋ยวฟังเราทางโทรศัพท์ดีกว่านะคะ
งั้นมันมันจะกล้องมันจะสะท้อนนะครับ
ครับครับ
อ่าปิดทีวีเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวฟังเราทางโทรศัพท์ดีกว่าค่ะคุณปณพัฒน์เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะ
คือตั้งแต่เปิดด่านมาเนี่ยนะครับทางรถพม่าได้ เดินทางเข้ามาใน ในประเทศไทยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มาตั้งคิวโดยสารนะที่ที่ฝั่งแม่สอดเรานะครับที่ในเมืองแม่สอดเลยนะครับ
ในตัวเมืองนะฮะ
ครับในตัวเมืองเลยแล้วทีนี้เราก็ ขาดรายได้ต่างๆเดี๋ยวนี้ว่าทุกวันนี้ตั้งแต่เปิดด่านมาเนี่ย
ครับ
ต่อเที่ยวต่อวันนะครับวันหนึ่งเราก็ได้ประมาณสองเที่ยวนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าต่อต่อเที่ยวก็ออกสิบสองคนก็ตกคนยี่สิบบาทก็สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ครับครับ
และและทีนี้ก็ได้วันละ สองเที่ยวก็ตกประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาทนี่คือรายได้ของ โดยสารของเราวิ่งจากแม่สอดริมเมยนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่า ทีนี้ก็ทำให้พวกเราเดือดร้อนคือคือฝั่งเราเนี่ยมียี่สิบแปดคัน
ครับ
ฝั่งฝั่งแม่สอดริมเมยครับทีนี้ฝั่งวิ่งจากริมเมยมามีสี่สิบกว่าคัน แต่ทั้งทั้งสองด้านเนี่ย ครับคือสร้างความเดือดร้อนนะครับทีนี้ทาง จะร้องเรียนไปทางไหนก็
เดี๋ยวนะฮะคุณ
ยังไม่มีใครช่วยเหลือเลย
คุณวรรณพัฒน์นะเดี๋ยวแป๊บผมผมถามทีละทีละทีละขั้นตอนดีกว่าเพราะคุณคุณวรรณพัฒน์รู้ว่าอะไรตรงนั้นเป็นยังไงแต่แต่ผู้ที่ฟังอยู่เขาไม่รู้คือว่าทางทางทางฝั่งพม่าเนี่ยเขาตั้งคิวในพม่าใช่ไหมครับ
ครับผม
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลครับครับ
คือคนพม่าเนี่ยเขาตั้งคิวทางทางทางฝั่งเมวดีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เขา
คือเข้าวิ่งเข้ามาตั้งในฝั่งไทยเลยในเมืองแม่สอดเลยนะครับ
ฝั่ง อ๋อแล้ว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 ในฝั่งไทยแล้วแล้วเขาวิ่งไปถึงไหนครับ
วิ่งจากแม่สอดไปพม่านะครับ
วิ่งไปพม่าแล้วแล้วแล้วเราเข้าไปพม่าได้ไหมครับ
เราเข้าไปไม่ได้เราก็คงไม่กล้าจะเข้าไปครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมตำรวจถึงให้เขามามามาตั้งในฝั่งเราครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับตอนนี้
หมายถึงว่าเขามาตั้งในฝั่งเราเขาไม่ตั้งจากจากฝั่งนู้นแล้วมาวิ่งรับวิ่งมาส่งคนโดยโดยสารในฝั่งไทยป่ะ ด้วยด้วยฝั่งในในฝั่งไทยด้วยด้วยเปล่าครับ
ครับผมเขาเอาคนจากฝั่งพม่ามาแล้วก็
มาส่งใน
มารับคนจากฝั่ง
ฝั่งไทย
แม่สอดจากจากในเมืองแม่สอด
ไปพม่าเลย
ไปไปพม่าข้ามไปพม่าเลยข้ามสะพานมาเลยครับ
แล้วแล้วเขาเขาเขาก็ตั้งตั้งคิวที่ฝั่งพม่าแล้วก็วิ่งมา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 ส่งคนในตัวเมืองตัวเมืองแม่สอดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่แต่แต่ของเราเนี่ยตั้งในในในตัวเมืองแม่สอดแต่วิ่งไปแค่แค่ชายแดนระหว่างไทยกับพม่า
แค่ริมเมยแค่แค่สะพานริมเมยครับ
อืม
ใช่ไหมครับถ้าระหว่างไทยกับพม่าได้ส่งได้แค่นั้นเอง
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนไทยก็สู้สู้พม่าไม่ได้เพราะว่าเราเราแค่นี้คนที่เป็นคนพม่าเขานั่งนั่งของเขาดีกว่าเขาเข้าไปถึงถึงในฝั่งเขาได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ไม่ต้องไปต่อ
อืม
อ๋อนะฮะแล้ว ตำรวจที่นั่นเหรอฮะตำรวจให้ให้ให้ เขาขออนุญาตใครครับมันเป็นเรื่องของการ
คือตำรวจเนี่ยครับก็ผมผมผมก็สงสารตำรวจชั้นผู้น้อยนะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าถ้าเขาทำอะไรไปเขาก็ดิ้งเขาก็เดือดร้อน
อืม
อันนี้เป็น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 ใครใครเป็นผู้อนุญาตให้เขาวิ่งวิ่งได้ครับตำรวจหรือว่าคนกรมการขนส่งทางบกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาก็ว่าเขาบอกว่าเขากลัว กลัวเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่เขาอ้างตอนนั้น รู้สึกว่าทางอำเภอนายอำเภอท่านก็เรียกประชุมนะครับทีนี้ท่านก็กำลังหาทางออกให้ผมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นผล
ครับ
คือหอการค้าช่วยเหลือเขาอยู่ว่า
อืม ค่ะ
กลัวเสียผลประโยชน์ทางการค้าครับเขาบอกค้าขายเป็นล้านเป็นหลายร้อยล้านพันล้าน
อืม
แต่พวกผมรายได้แค่ไม่กี่ร้อยบาทพวกผมเดือดร้อนอ่ะผมอยากให้เหลือพวกผมมาก
ก็ไม่ก็ไม่ยากนี่ครับคุณคุณชื่ออะไรนะ
ปณพัฒน์ค่ะท่านค่ะ
คุณมณพัฒน์ครับผมว่ามันไม่ยากก็ให้เขามาส่งแค่ฝั่งของ ชายแดนของเขามามาถึงฝั่งเขาแล้วก็ลงแล้วก็มาต่อเราก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไร
ได้นั่นแหละผมต้องการอย่างนั้น
ก็นั่นน่ะสิ
ผมผมเสนอไปอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้
นี่ นี่แสดง
ก็ไม่เป็นผลครับก็ไม่เป็นผล
นี่แสดงให้เห็นว่า มีมีผลประโยชน์กันครับผมผมกล้าฟันธงได้เลยมีผลประโยชน์แน่นอน
ครับ
อืม
ไม่งั้นไม่ทำอย่างนี้หรอก
ครับ
อืม
นะฮะไม่ไม่เห็นกันหน้าคนไทยด้วยกัน
ผมก็ไม่รู้จะให้ทางไหนหน่วยงานไหนช่วยเหลือแต่ตอนนี้ผมก็รอคำตอบจาก
ค่ะ
ทางท่านนายอำเภอครับทางท่านอำเภอว่าจะไป ไปติดต่อทางเมียวดีว่าจะตกลงให้ช่วยเหลือแต่ทีนี้ก็ยังไม่ได้ ข่าวเลยตอนแรกว่าจะให้คำตอบตั้งแต่วันที่สี่มกราครับ
ค่ะ
มันไม่เห็นจำเป็นต้องไปเสียสัมพันธ์ทางการค้าอะไรเลยเนี่ยก็แค่เขาส่งคนลงมามามาส่งในชายแดนเขาแล้วก็มาต่อรถเราเข้ามาคนไทยก็หากินได้เขาก็หากินได้ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลย
ครับ ครับผม ครับผม ครับคือพวกผมก็ไม่ได้มีรายได้มากมายนะ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
ผมก็อาศัยได้วันละสองเที่ยวสามเที่ยวก็พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปได้ครับ
ที่ผมพูดเนี่ย ครับครับ ครับที่ผมพูดเนี่ยผมก็เข้าข้างคุณเต็มที่เลยผม ผมกล้ายืนยืนยันได้เลย
แต่ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาหน่วยงานไหนที่ช่วยเหลือพวกผมได้บ้างครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้คนไปช่วยทำข่าวให้กันแล้วกันแล้วก็
ครับครับมาออกทีวีออกคำข่าวให้ผมด้วยกันแล้วกัน
ผมรู้จักกับใคร นะครับระระดับข้างบนเนี่ยผมก็จะบอกไปให้กันแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าอย่างนี้มันมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะไป
ครับผม
เดี๋ยวจะให้ทางทีมงาน
ต้องไปไปเห็นกันหน้าอะไรกันมันไม่จำเป็นไม่ใช่ไปเสียหายอะไรระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เลยแค่คนทำมาหากินข้าง
ค่ะ
คนละต่างคนแดนใครก็แดนมันก็จบ เขาก็มาส่ง
อืม
ครับผม
ชายแดนของเขาเราก็มาส่งชายแดนของเรา
ครับผม
ก็จบเขาก็ต่อเข้ามาในประเทศเราได้นี่
คุณปณพัฒน์คะปัญหานี่มีมานานหรือยังคะคุณปณพัฒน์คะ
มีมานานแล้วครับคือตอนนี้ที่เราต่อสู้กันมา
ตั้งแต่ ค่ะ
ถึงกับโดนตอนนี้มีคนคนหนึ่งยังติดคุกอยู่เลยเพราะเรื่องนี้โดนใส่ร้ายครับ
อืมตั้งแต่ปีไหนแล้วคะคุณปณพัฒน์คะ
เรื่องอะไรครับโดนใส่ร้าย
เรื่องรู้สึกจะเรื่องคนแรงงานต่างด้าวแต่ก่อนก็ต่อสู้เรื่องเรื่องรถพม่านี่แหละ
ครับ
แล้วก็เลยโดนโดนใส่ร้ายโดนอะไรโดน ยังไงเดี๋ยวนี้ติดคุกอยู่ก็มีครับเป็นคนขับรถโดยสารนี่แหละครับ
โดนโดนโดนจับขนแรงงานต่างด้าว เหรอฮะ
อืม
ครับผม
อ๋อ
ก็คือปกติเนี่ยคุณปณพัฒน์เนี่ยตั้งคิวรถโดยสารนะคะจะไปส่งถึงแยกสะพานริมเหมยถูกไหมคะคุณปณ
เข้าใจรู้รู้รู้
ครับ
พัฒน์คะ
ริมเมย
ผมแค่ริมเมยครับผม
อืม
ไปไปส่งที่ริมเมยเพราะฉะนั้นทางนั้นมาส่งแค่ริมเมยเหมือนกันคนละคนละด้านก็จบ
คนละครึ่ง นะคะ
ครับถ้าเขามาส่งแค่สะพานเราก็ไม่เป็นไรเราก็รับมาเข้าแม่สอด
มันไม่เห็นมีเลย เออ
รับ
นะครับ
เออเออเออ
ต่อ
แต่ทีนี้เขาเข้ามาในในประเทศเหมือนกับประเทศเขาเลยครับเดี๋ยวนี้เขามาเหมือนกับประเทศเขาเลย
แล้วอย่างนี้อย่างนี้เขาต้องต้องมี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  มีตรวจคนเข้าเมืองไหมฮะอย่างนี้ก็หลบเข้ามาประเทศเราได้สบายเลย
ก็มีครับเข้ามาก็ก็ผ่านเข้ามาด่านศุลกากรแล้วเข้ามา
อย่างนี้ก็หลบเข้าประเทศเราสบาย
ครับผม
เขาผ่านเข้ามา
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่กล้าตรวจก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเขาตรวจผมก็เคยถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันว่าเขาก็บอกว่า เออถ้าเออผมก็ไม่กล้าทำนะถ้าผมทำไปผมก็โดนเด้งโดนย้ายอะไรว่าอย่างเงี้ย
เขาใครจะย้ายเขาฮะก็จะได้ช่วยลงข่าวว่าคนนี้ย้ายเขาจะได้รู้แล้วว่าไปเห็นพม่าดีกว่าคนไทย
ครับ บางทีก็สงสารเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยเหมือนกันครับ
ครับครับ
มาคุยกันทุกวัน
อืม
อืม
ครับ
นะครับก็คงไม่ใช่ไม่ใช่ระดับสูงแล้วเราก็ระดับจังหวัดแค่นั้นนะ
ครับผม
นะครับ
แต่จะฝากท่านด้วยกันแล้วกันครับให้ความความช่วยเหลือด้วย
ครับครับครับนะฮะแล้วยังไงเดี๋ยว คงจะให้ที่นั่นไปช่วยกระพือให้กันแล้วกันนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ให้ถ้ามันไม่เป็นข่าวมาก็คง คงยังยัง
เงียบ นะคะ
รับกันไปเรื่อยๆเฉยๆเงียบๆแล้วคนไทยก็แย่
อืม
ครับผม
นะครับครับ โอเคครับนะฮะ
ค่ะขอบขอบคุณคุณปณพัฒน์มากนะคะเดี๋ยวทางท่านนะคะจะส่งผู้สื่อข่าวไปทำข่าวให้นะคะ
เดี๋ยวอย่าลืมเตือนนะ
ครับครับขอบคุณมากครับผมครับครับ
ค่ะคุณปณพัฒน์ขอบคุณมากค่ะคุณปณพัฒน์นะคะเป็นชาวบ้านนะคะจากจังหวัดตากนะคะที่ทำคิวรถอยู่
ครับครับ เขา เขาต้อง
อืม
ก็เขาก็ลำบาก
นะ
เดี๋ยวมันร้องอะไรเดี๋ยวก็โดนอ่ะก็โดน
สองคิว
โดนทุกอย่าง
นะคะคุณปณพัฒน์ว่าได้แค่สี่ร้อยแปดสิบบาทเองแล้วตอนนี้ก็คือมีคนฝั่งพม่าเนี่ยมาหา มาหากินแถวบ้านเราด้วย
ก็แน่นอน
อืม
เยอะ
นะคะ
มันเป็นเรื่องที่นี่คนไทยด้วยกันมันต้องรักกันมันต้องช่วยกัน ก็ควรจะให้เขาคนไทยทำมาหากินได้เขาก็ให้เขาส่งมาแค่ตรงชายแดนเขาก็หมดเรื่อง
ค่ะ แล้วก็ของเราไปรับต่อมา
ใช่ไหมล่ะ เราก็รับต่อมามันก็จะ มันก็ดีทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ไม่ใช่ไปให้คนพม่าเข้ามากอบโกยไป แล้วคนไทยก็ลำบาก
รายได้ก็ไม่มีเลย
ความจริงน่าจะมีจิตสำนึก คนที่มีอำนาจอยู่ในจังหวัดเนี่ยน่าจะมีจิตสำนึก
อืม
แสดงว่าไม่ไม่มีจิตสำนึกเลยคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ ทุเรศมาก
คุณปณพัฒน์บอกว่าร้องเรียนไปแล้วแต่ก็ไม่มีใครดำเนินการให้เลย
ไม่หรอกก็เห็นเขาบอกร้องเรียนก็มีคนโดนอ่ะ เดินดำเนินคดีแล้ว
ค่ะ
ก็ พลาดพลั้งอะไรก็ไม่ได้เลยจ้องเลยอ่ะ
โดนเป็นแผล อืมนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวทางท่านนะคะทางรายการคนไทยขอถามนะคะจะให้นักข่าวนะคะประจำจังหวัดตากนะคะสยามรัฐนะคะไปทำไปทำข่าวนะคะ
อืม ช่วยเตือน คณะ เจ้าหน้าที่ช่วยเตือนผมด้วยแล้วกันนะ
เดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้จะได้บอกให้ ทาง ทางฝ่ายผู้สื่อข่าวต่างจังหวัด
ค่ะ
ให้เขาช่วยไปติดตามให้ทุกทุกเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย มีอะไรบ้างอ่ะนั่นแหละก็จดจดให้ผมด้วยแล้วกัน
นะคะ เดี๋ยวทางท่านก็จะให้ผู้สื่อข่าวไปทำข่าวให้นะคะ
อ่า
จากกรณีต่างๆนะคะ วันนี้เรามีหลากหลายเรื่องเลย หลากหลายจังหวัดเลยนะคะ
อืม
ค่ะ หากท่านผู้ชม
แต่รู้สึกก็ฟังเรื่องนี้แล้วมันหงุดหงิดนะ ไป ไปช่วยพม่าไม่ช่วยคนไทย
นะคะ อย่างเมื่อวาน
มาอ้างว่าเสียอะไรเสียสัมพันธ์ไมตรีมันไม่ใช่อ่ะนี่มันไม่ใช่สัมพันธ์ไมตรีมันระดับเล็กๆมันไม่เกี่ยว ไม่ใช่ไปห้ามเขาวิ่งที่ไหนก็คุณก็วิ่งมาแล้วก็ แล้วก็รับ รับมาอีกช่วงหนึ่งก็ดีจะตายคนไทยก็จะมีรายได้ด้วย เขาจะเข้ามาซื้อข้าวซื้อของเข้าผ่านตมผ่านอะไรเข้ามาตามระเบียบก็จบ ก็จะหลบเข้าเมืองเราไม่ได้เดี๋ยวนี้คนต่างชาติมาอยู่ประเทศเราเต็มไปหมดอ่ะ พม่าเต็มไม่ไม่รู้ทางภาคใต้ก็เหมือนกัน
อืม
ทางสมุทรสาครเหมือนคนพม่าเป็น มากกว่าคนพื้นที่มั้ง <laughs> พม่าเห็นว่าคนพื้นที่สองแสนพม่าสัก สักสามสี่แสนอะไรเงี้ยเห็นที่
โอ้พม่าสามสี่แสนที่ไหนคะท่านคะ
ที่ สมุทรสาครเนี่ยที่คุยกับ
สมุทรสาคร
เราไป ไปเยี่ยมพรรคพวกเขาก็เล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยกลายเป็น ทางระนองระนองก็เหมือนกัน
อืม เป็นปัญหาที่นะคะ
อืม
ก็เอาละค่ะท่านผู้ชมคะหากท่านผู้ชมค่ะมีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนรายการค่ะท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้ออกตกประเทศไทยด้วยกันนะคะสามารถโทรมาร้องเรียนได้เลยนะคะ
นะ ค่ะ
ส่งเรื่องไปแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าไม่มีการดำเนินการใดๆนะคะโทรมาร้องเรียนทางรายการเราได้เลยนะคะที่หมายเลขศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปด ถึง เก้านะคะหรือจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส นะคะหรือข้อความนะคะที่สี่หนึ่งสองสามสี่หกค่ะทางรายการนะคะจะนำปัญหาของท่านค่ะมาช่วยการแก้ไขนะคะโดยมีท่านชัชวาลโฮดมนะคะช่วยแนะนำแก้ไขปัญหาให้ท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราหมดเวลาลงแล้วค่ะท่านค่ะ
ค่ะค่ะ
ทางท่านชัชวาลโคดมค่ะดิฉันอิสยลักษณ์สิริปุญญเวคินค่ะและทีมงานรายการคนไทยขอถามค่ะขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะในวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ